ขอเจริญสุขสวัสดีพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลทุกทิพาราตรีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่องการทำหน้าอะไรของพระสงฆ์มุ่งตรงประโยชน์สุขแก่ชาวโลก ซึ่ง เรื่องของการ ที่ทำไม ยุคสมัยนี้ ผู้ที่จะฟังธรรมนั้นน้อยลงและ ผู้ที่จะแสดงธรรมก็ยิ่งน้อยลงเข้าไปทุกที ต่างฝั่งต่างฝ่ายต่างก็ห่างเหินในเรื่องของการฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะว่ายุคโลกาภิวัตน์โลกได้เปลี่ยนแปลงไป มีการพัฒนาทาง วัตถุจนลืมพัฒนาทางธรรม ทำให้มีผลต่อ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาพอสมควร ยิ่งยุคสมัยนี้พระสงฆ์ที่เป็นพวกอลัชชี ทำไม่ดีก็มีผลเสียต่อ หมู่ใหญ่ ที่ทำให้ลำบากในเรื่องของการดึงศรัทธาเข้ามา ก็มีหลายคนก็มาพูดว่าทำไมขยันเทศจัง คนฟังก็ยังไม่ค่อยมีที่จะฟังธรรมแล้ว ก็เลยต้องบอกว่าเราก็ต้องทำทำหน้า คือหน้าที่มีธรรมะพระศาสนา ทำหน้าตาข้าของพระสละจากเรือน ทำหน้าคนสนใจดีเครื่องชี้เตือนทำหน้าเพื่อน เรือนแห่งจิตสู่มิตรงาม ทำหน้าสงฆ์คงไว้ สื่อเรื่องลือขาน ทำหน้างานการเผยแผ่กระแสธรรม ทำหน้าตนบนพื้นฐานปัญญานำ ทำหน้าท่านการพบเห็นเย็นที่ใจ การทำหน้าที่มีธรรมะพระศาสนา เพราะว่าการที่ เข้ามาบวชแล้ว มา ยึดแนวทางคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่พระสงฆ์มาทำหน้าที่ เพื่อมีธรรมะเป็นเครื่องสอนใจ เป็นเครื่องคุ้มครองใจด้วยแล้วก็นำผลของการปฏิบัติให้รู้เห็นเป็นจริง จากนั้นนำสิ่งที่ได้เห็นเป็นจริงไปเผยแผ่และ สร้างความไว้วางใจให้หมู่ชน เพราะหน้าที่ของพระคือหนึ่งห้ามไม่ให้ทำความชั่วห้ามโยมไม่ให้ทำความชั่ว สองให้ตั้งตัวอยู่ในความดีสาม อนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันดีงาม สี่ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ห้าอธิบายสิ่งที่เคยฟังแล้วให้เข้าใจแจ่มแจ้ง หกบอกทางสวรรค์ให้ ห้ามโยมไม่ให้ทำความชั่วเป็นเรื่องที่จะต้องทำตามหน้าที่ เมื่อเราปฏิบัติดีรู้ เหตุของความชั่วและความดีรู้ผลของความชั่วและความดีรู้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์บาปบุญคุณโทษเป็นอย่างไรชี้ให้ชัดเจนแล้ว ก็ต้องห้ามบุคคลผู้ที่กำลังทำความชั่ว ให้เขาได้รู้เห็นถึงความชั่วเป็นอย่างไรความทุกข์จากที่ทำชั่วแล้วเป็นอย่างไร สองให้ตั้งตัวอยู่ในความดีความดีที่เขาควรทำทางกายวาจาและใจ ให้มีผลต่อการประพฤติปฏิบัติของเขาในชีวิตประจำวันสามอนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันดีงามต้องมีเมตตาจิต คิดอนุเคราะห์เกื้อกูล ในเรื่องของทางธรรมะ สาธุชนญาติโยมเขานำปัจจัยสี่มาเป็นเครื่องอนุเคราะห์ต่อบรรพชิต บรรพชิตก็พึงอนุเคราะห์ด้วย ธรรมทาน การให้ธรรมะเป็นทานเป็นการให้เกื้อกูลต่อเขาเพื่อผลประโยชน์ของการประพฤติปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนา สี่ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังอะไรที่เขายังไม่เคยมีโอกาสได้ฟังก็เปิดโอกาสให้เขาได้ฟัง เพื่อให้เขาได้ ต่อยอดในแนวทางศรัทธา นำปัญญาให้เกิดขึ้น จากนั้นเขาก็จะได้รับรู้ข้อมูลใหม่ๆและเขาก็จะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ด้วยเหตุด้วยผลของตนจากการพิจารณาของเขา ห้าอธิบายสิ่งที่เคยฟังแล้วให้เข้าใจแจ่มแจ้งเรื่องอะไรที่เคยได้ฟังก็ต้องตอกย้ำให้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้ง ให้เกิดความลึกซึ้งและให้เกิดความแน่วแน่ในเรื่องของความไม่หวั่นไหวไปตาม กระแสต่างๆให้มีเหตุมีผล หกบอกเล่าทางสวรรค์ให้ คือเรื่องราวที่จะมีผลต่อการประพฤติปฏิบัติความสุข นะความเพลิดเพลินความปรารถนาในสิ่งที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสอันสัมผัสที่ เป็นเรื่องของอำนาจแห่งบุญผลจากการกระทำ ด้านทานศีลและภาวนา ก็ควรจะต้องมี ผลต่อการเห็นในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ ขั้นพื้นฐานขั้นปานกลางและขั้นที่สุดนั้น ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องมีธรรมะ พระศาสนาให้เขา ได้เห็นถึงบทบาทของพระสงฆ์ ทำหน้าตาข้าของพระสละจากเรือน คือการออกจากเรือนก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่ออกบวช และทำหน้าตาข้าของพระเราให้เป็นผู้น่ากราบไหว้ ในฐานะที่เป็นผู้ห่างไกลจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ก็ต้องทำหน้าตาของพระให้รู้ซึ้งถึงคำว่าพระ แม้จะถูกกล่าวขานว่า บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อชื่อไม่เสื่อมเสีย เป็นต้นอย่างนี้ก็อย่าให้สังคมเขาตรีตีตราแบบนั้นว่าค่าของพระมีแค่นี้หรือ แต่หน้าตาของพระก็คือการที่เราได้นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสแล้ว และได้หลีกเล้น เพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติด้วยความไม่ประมาทอุทิศกายและใจ ทำพรหมจรรย์ของตนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงนี้ ตั้งต้นอยู่ในกรอบของศีลสมาธิและปัญญา ก็คือเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำหน้าตาค่าของพระสละจากเรือนทำหน้าคนสนใจดีเครื่องชี้เตือน เราก็เป็นคนหนึ่ง ก็สนใจดีในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ อะไรที่ควรไม่ควรก็ควรที่จะเป็นเครื่องชี้เตือน ชี้ขุมทรัพย์ชี้ทางสว่างให้กับบุคคลที่กำลังหลงทาง นะเราทำหน้าที่ของคน ทำหน้าที่ของคนที่สนใจในความดี ทำหน้าที่ทำหน้าเพื่อนเรือนแห่งจิตสู่มิตรงาม ต้องเป็นเพื่อนคู่บ้านคู่มิตร เป็นกัลยาณมิตรให้กับคน ที่เขาได้มีศรัทธา ก็คือสามารถที่จะยังจิตของเขา ให้ตั้งอยู่ในทางคำสอนทางพระพุทธศาสนา เราก็ต้องเป็นเพื่อน ในลักษณะคอยดูแลเอาใจใส่คอยเกื้อกูลอยู่ตลอด ทำหน้าสงฆ์คงไว้สื่อเรื่องลือขาน หน้าของสงฆ์คืออะไร คงไว้สื่อก็คือต้องสื่อสารให้เข้าใจ ให้เรื่องเรื่องลือขานก็คือให้เขายอมรับว่าการเป็นพระสงฆ์ไม่ใช่เป็นการง่ายๆสมมติสงฆ์สู่อริยสงฆ์นั้นก็ต้องมีการประพฤติปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้องก็ต้องสื่อให้เข้าใจ หน้าของสงฆ์นั้นเป็นอย่างไร ให้เกิดการยอมรับนั้นก็ต้อง ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นแบบอย่างคือต้องสื่อตรงนี้ให้ชัดเจน ทำหน้างานการเผยแผ่กระแสธรรม ซึ่งเป็นหัวใจหลัก ในการทำหน้าที่ทำหน้าตาทำหน้าคนทำหน้าเพื่อนทำหน้าสงฆ์ก็คือทำหน้างาน สมจริงตามที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเอาไว้ว่าจรถะภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ อัฏฐายะหิตายะสุขายะเทวมนุสสานังเป็นต้นว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงจาริกไปเพื่อประโยชน์สุข แก่คนจำนวนมากเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุข แก่ทวยเทพและมนุษย์อย่าไปทางเดียวกันสองรูป จงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้นมีความงามในท่ามกลางและมีความงามในที่สุดจงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน สัตว์ทั้งหลายที่มีธุลีในตาน้อยมีอยู่ย่อมเสื่อมเพราะไม่ได้ฟังธรรม จักมีผู้รู้ธรรมภิกษุทั้งหลายแม้เราก็จักไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเพื่อ แสดงธรรม แม้แต่พระบรมศาสดาก็มุ่งเน้นในการเผยแผ่ธรรมก็คือแสดงธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้มา พระพุทธพจน์นี้พระองค์ตรัสไว้ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันกับภิกษุหกสิบเอ็ดรูป ในพรรษาแรกหลังออกพรรษาพระองค์ก็ มีอุดมการณ์ ให้กับพระสงฆ์ซึ่งเป็นพระอรหันตกินาศพ ได้ไปเผยแผ่ธรรม อย่าไปทางเดียวกันสองรูปคือแยกทางกันไปเผยแผ่ มุ่งตรง แสดงธรรม ท่ามกลางมีความงามในเบื้องต้นมีความงามในท่ามกลางและมีความงามในที่สุดหมายความว่าความงามเบื้องต้นก็คือเรื่องของศีล ความงามในท่ามกลางเรื่องของสมาธิความงาม ในที่สุดคือเรื่องของปัญญา การประกาศ ธรรมะทั้ง พยัญชนะอัฏฐะอัฏฐะคือการอธิบายพยัญชนะคือภาษาบาลีหรือภาษามคธ ให้แก่คน ผู้ต้องการฟังธรรม ซึ่งมีธุลีดวงตาน้อยคือมีกิเลสน้อยอินทรีย์แก่กล้าแล้วพร้อมที่จะสดับตรับฟังเมื่อได้ฟังแล้วเขาก็จะได้บรรลุผล ของการเข้าถึงธรรมะ และบรรลุผลมรรคผลนิพพานนั้นก็จะเกิดขึ้นแก่เขา หรือยังประโยชน์ให้กับคนที่ รับฟังได้ได้รับคำอธิบายได้ความเข้าใจขึ้นเขาก็จะมีหนทางในการปฏิบัติเลือกเฟ้นอย่างถูกต้อง ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ อย่างสิ้นเชิงให้บริสุทธิ์ก็คือทำคำสอนต้องบริสุทธิ์ บริสุทธิ์จากผู้แสดงและบริสุทธิ์จากธรรมะต้องเป็นธรรมะอย่างแท้จริง ให้รู้ผลจริงปฏิบัติจริงแล้วก็ทำได้จริง อย่างสิ้นเชิงก็คือไม่ต้องมีข้อสงสัยอะไรคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ต้องน้อมเข้ามาเพื่ออธิบายให้เข้าใจ อย่าทำคำสอนของพระองค์มัวหมอง และอย่าเอาความคิดของตนมาทับถมคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้ไม่ถูกต้อง ต้องอธิบายคำสอนของพระองค์ให้แจ่มแจ้งเข้าใจ ทำให้ ความยากนั้นเกิดความง่ายขึ้นสิ่งนี้เป็นหน้าที่ของพระโดยตรงที่จะต้องเผยแผ่ธรรมะในจุดนี้ ถ้าไม่ทำจุดนี้ก็สังคมก็จะตีตรา ว่าบวชมาทำไมบวชแล้วได้อะไรไม่เห็นทำหน้าที่อะไรให้ถูกต้อง ทุกวันก็มีสื่อสารโลกออนไลน์เขาก็ตีขนาบพระอย่างพอสมควรกับพระเราเนี่ย จำนวนน้อยแต่ประพฤติไม่ดีแล้วก็ไปทำให้หมู่คณะ สงฆ์หมู่ใหญ่นั้นลำบากไปด้วยเลย ช่วงนี้ก็เรียกว่า ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเสงี่ยมเจียมตัวพอสมควรเพราะว่า พระหมู่น้อยที่ทำเสียและทำให้หมู่คณะนั้นอยู่กันอย่างลำบากอึดอัดใจพอสมควร แล้วยิ่งมามีกฎหมายบทบาทอะไรที่มาบังคับข่มขู่พระหลายรูปแบบตอนนี้ก็ ภาวนาว่าอย่าทำอะไรเกินเลยเถิดเลยขอให้อยู่กันแบบ พอดีพองามก็พอทั้งกฎหมายบ้านเมืองให้เข้าใจในเรื่องของธรรมวินัยของพระ ทั้งการทำหน้างานการเผยแผ่กระแสธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องทำต้องแสดง ถึงจะมีใครพูดว่า นะจะเทศไปทำไมคนก็ไม่ค่อยฟังก็ไม่เป็นไรเราก็ทำหน้าที่พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงแสดงธรรม แก่บุคคลแค่ห้าจำพวกห้าห้าคนเท่านั้น แล้วก็ได้ผลแค่หนึ่งคนในครั้งแรกของการแสดงธรรม แล้วเราเป็นใครล่ะ เราเป็นผู้ที่จะต้องทำ หน้าที่ตรงนี้ก็คือ อย่าไปคาดหวังว่าผู้ฟังนั้นจะมาก ต้องคาดหวังว่ามีใครบ้างจะเข้าใจ เข้าใจหนึ่งคนก็มีผลต่อ เบื้องหน้าต่อไปที่เขาจะต่อยอดของการช่วยกันเผยแผ่ศาสนาและยังศรัทธาของเขาให้อยู่ได้เพียงนี้ก็พอใจแล้ว ถือเราก็ทำหน้าที่คนฟังก็ทำหน้าที่กันเขาได้ปัญญาเราก็นำเสนอปัญญา ทางคำสอนทางพุทธศาสนาให้แจ่มแจ้ง ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นและก็ต้องให้เห็นเป็นอย่างจริงจัง ทำหน้าตนบนพื้นฐานปัญญานำ พระเราแต่ก่อนก็ยอมรับในเรื่องของการเป็นผู้มีปัญญาทางธรรม พูดอะไรแต่ละคำออกมาจากปากคนก็จะเชื่อฟังและไว้ใจ แต่ทีนี้เราประมาท แล้วก็ชะล่าใจ ไม่ทำหน้าตนบนพื้นฐานของการเป็นผู้มีปัญญาทางธรรม ทางธรรมจากการที่เราได้ศึกษากับทางธรรมที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ชี้แจงให้เห็นเหตุผลและเข้าใจอย่างถ่องแท้และตนต้องทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นแบบอย่าง พอชะล่าใจและประมาทเท่านั้นแหละพื้นฐานตรงนี้ก็ไม่ได้รับไว้วางใจก็น่าเป็นห่วง เพราะฉะนั้นเราต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ทำหน้าตนบนพื้นฐานปัญญานำ ต้องมีความลึกซึ้งทางธรรมะลึกซึ้งทางคำสอนอย่างถ่องแท้ เพื่อจะได้เผยแผ่อย่างถูกต้อง ทำหน้าท่านการพบเห็นเย็นที่ใจ การที่เราจะเป็น เนื้อนาบุญของชนทั่วไป การได้เห็นพระก็เป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถาก็เป็นบุญตัวได้ฟังธรรมะละชั่วตั้งตัวดีก็เป็นบุญใจ เขาจะเย็นใจไม่ได้เห็นพระ คือพระรูปนั้นจะต้องเป็นผู้ทรงศีล ทรงสมาธิและทรงปัญญา ได้พูดคุยและเขารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจปลาบปลื้มปิติยินอยู่ใกล้ก็เย็นกายเย็นใจ ไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้แล้วร้อนกายร้อนใจอย่างนี้ก็ถือว่าเรามีข้อบกพร่อง เพราะฉะนั้นการที่ จะดึงศรัทธาของคนได้ ให้ฟังธรรมะ ได้ให้เขาเย็นอกเย็นใจเนี่ย ก็เหมือนกับพระอัสสชิได้เห็นพระ ที่พระสารีบุตรได้เห็นพระอัสสชิเนี่ย เย็นกายเย็นใจเพราะเรื่องของสำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจ ในการทำให้ดูอยู่เห็นเป็นแบบอย่าง พอได้พบเห็นก็เป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถาก็เป็นบุญตัวได้ทำดีละชั่ว ก็เป็นบุญใจของผู้ที่เข้าเข้าไปใกล้ ได้ตั้งศรัทธาเข้าไปหา นั้นการทำหน้าอะไรของหมู่สงฆ์มุ่งตรงประโยชน์สุขแก่ชาวโลกทำหน้าที่มีธรรมะพระศาสนา ทำหน้าตาข้าของพระสละจากเรือนทำหน้าคนสนใจดีเครื่องชี้เตือน ทำหน้าเพื่อนเรือนแห่งจิตสู่มิตรงาม ทำหน้าสงคงไว้สื่อเรื่องหรือขานทำหน้างานการเผยแผ่กระแสธรรม ทำหน้าตนบนพื้นฐานปัญญานำทำหน้าท่านการพบเห็นเย็นที่ใจ การทำหน้าอะไรของสงฆ์ท่านทั้งหลายก็คงจะทราบตามที่อธิบายมา ต่อไปนี้เราทั้งฝ่ายของพระสงฆ์ก็ดีฝ่าย สาธุชนญาติโยมก็ดี ก็จะต้องทำหน้าที่ของตน ให้มีผลต่อการจรรโลงพระพุทธศาสนาก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรมไปด้วยกัน และที่สำคัญก็ต้องช่วยการเผยแผ่พระธรรมนั้น ให้กับชนหมู่มากได้ประโยชน์ และได้ความสุขจากการแสดงธรรมและฟังธรรมของแต่ละฝ่ายก็ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ตรงนี้ความสุขของโลกก็จะเกิดขึ้นแก่เทวดาและมนุษย์ ก็ขอความบริสุทธิ์ทางจิตใจของทุกท่านที่ประพฤติดีมาตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด จงมีผลของความเจริญด้วยอายุลุร้อยปีเจริญด้วยสีบุญส่งนำกรรมกำหนด เจริญด้วยทรัพย์ทั่วทุกถิ่นกินไม่หมดเจริญด้วยยศหน้าที่ยิ่งทุกสิ่งล้ำเจริญด้วยกำลังทางกายจิตไม่กิจละเจริญด้วยวรรณะคุณแซ่ซองผิวผ่องงาม เจริญด้วยสุขทุกข์ที่พาราตรียามเจริญด้วยพระธรรม ทางคำสอนทางพระพุทธศาสนา ในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม